สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ รอบนี้มานำเสนอแนวทางของน็อคแชมป์เลยงวดประจำวันที่1ตุลาคม2567ค่ะ เด่นชัดหน้าปก3ตัวตรงนี้น่ารัก630ค่ะงวด930ค่ะเนี่ยจะเป็น630แหละ งวดที่แล้วเขา872มาที่2ติดที่บนนะคะ ของน็อคแชมป์ ถือว่าเป็นเจ้าอีกเจ้าหนึ่งที่แอดเล็งตัวเลขไว้น่ารักมากเลย น้องล้มแล้วน้องก็ลุกไปต่อเฉยๆเลย น้องลุกไปต่อแบบชิลมากอะ เล็งไว้เลยว่ายังไงน้องก็ต้องมาแล้วแหละ แอดจะเล็งไว้ที่บนตลอดงวดนี้ค่ะ งวดที่แล้วออก662ติดหลักหน่วยบนนะคะ ติดที่หลักหน่วยบน ของเขาก็น่าจะมาที่10หน่วยก็บ่อยอยู่นะ มีปิ้นไปหลักร้อยอยู่งวดหนึ่งเองงวดวันที่16เดือน6เขาให้3855ไปอยู่หลักร้อยบนเนาะนอกนั้นก็จะติดที่10หน่วยบนเลย ประมาณนี้ค่ะข้อมูลไทม์ไลน์คร่าวๆงวดนี้คอยดูว่าจะมาไหมจะติดหลักไหน หลังจากที่เพิ่งหลุดไปแบบ930มี378ไม่มีนะตัวเนี่ยประมาณนี้ค่ะ รอลุ้นรอลุ้น น่าจะมีลุ้นนี่แหละตัวใหญ่ๆเริ่มออกแล้ว แอดจะเริ่มทยอยเก็บข้อมูลได้แล้วจะรีบสรุปให้นะคะแต่ก็ไม่อยากรีบเท่าไหร่งวดไหนรีบๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งวดที่แล้วแอดรูด2ก็เลยได้ ตัวใหญ่ตรงนี้ค่ะ803ค่ะ อาจารย์เพชรดำฤาษีให้ลาภงวดนี้345ค่ะ ฝั่งนี้เลขหยุดโลกตัวเดียวแคนแคน924ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ข้างในปกข้างในเล่ม เยอะมากแคปได้แคปค่ะหน้าที่4แล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ไว้นะแอดนะ ไวมากหน้าที่5งวดนี้ค่ะ หน้าที่6ค่ะ ต่อไปหน้าที่7ค่ะของน็อคแชมป์ค่ะตัวหนังสือก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะคะ แม่ชีดำวัดสิงห์ หน้าที่7หน้าที่8อาจารย์สมศักดิ์ ฝั่งนี้รางวัลที่1หน้าที่9ค่ะ อาจารย์สราวุธอาจารย์กอบเพชรค่ะวิเคราะห์ข้อมูลรางวัลที่1 3 4 7 8งวดนี้ค่ะ ตัวเลขเยอะ ตกกระบาลอาจารย์กอบเพชรค่ะ4กับ6ค่ะเด่นจับให้มี4 2 6 2 4 7 6 7ค่ะท้าย2ตัว3กับ6มี3 1 6 1 3 5 6 5ค่ะ กอบเพชรที่แล้วก็ติดที่2ตัว2บนนะคะก็ให้จับที่6เข้าที่6 2บนด้วยนะ ข้อมูลงวดนี้ค่ะ ต่อไปหน้าที่11อ่ะ11เสียงเริ่มเพี้ยนแล้วอาจารย์มารวยค่ะ ปักหลัก10ปักหลักหน่วยค่ะ แคปไปอ่านได้ค่ะ ต่อไปหน้านี้ อาจารย์สิทธิเดชงวดนี้ค่ะเด่นหลัก10เด่นหลัก10 3 5 8รอง4กับ0นะคะ ต้องมา หลักหน่วยเหรอติดตามได้ในนิตยสารวิเคราะห์หลัก10อ๋อหลัก10งวดนี้ งวดที่แล้วเข้านะคะ แต่ด้านหลักหน่วยก็มาด้วยนี่แล้ว เข้าที่บน2 6 7เข้าตัว เด่นด้วยนะ3ตัวบางครั้งบางทีก็เข้าตัวรอง 358.40เล็งตัวนี้เล็งตัวรองของอาจารย์นี่แหละ หน้าที่13ค่ะเลขเศรษฐีดาว793ตัวเดียว วิเคราะห์เลขท้ายรางวัลที่1 4กับ9 หน้าที่15พิชิตโชคอีกแล้ววันเพ็ญ วิรดาออนไลน์ เลขมงคลค่ะ หน้าที่16ขุมทรัพย์530ทีเด็ด โอ้ยง่วงอีกแหละ หน้าที่15หน้าที่17ค่ะสพรเทพ หน้าที่18จ้า ว้าวจะจบแล้ว19ท้ายเล่มแล้วค่ะของหนังสือน็อคแชมป์งวดนี้ค่ะให้5นะคะ มี56 52 59ค่ะวิเคราะห์ ข้อมูลวิเคราะห์ งวดที่แล้วให้3นะ โอ้ย จบ ท้ายเล่มตรงนี้3ตัวสีสันสวยงามมากเลย มี7 4 7 8จะมี42 43 46 49 72 73 76 79 82 83 86 89ค่ะ โอ้ ข้อมูลเข้างวดที่แล้วก็มีเข้าแค่ตัวเด่น6นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะติดที่ล่างเนาะ ติดทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ3ตัวท้ายเล่มเลย ตัวเด่นนะ ประมาณนี้ค่ะจบการบรรยายหนังสือน็อคแชมป์งวดนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ